โอ้ เริ่มเตะของหักงาใหม่เข้าบ้านแล้ว
แล้ว
ชาลี 1 แจ้งครบทีมงานแล้วถูกต้อง แจ้งชาลี ทีมงานกรมปกครอง ทีมงานนักข่าว
เตะไปเลย บอกกันนะ
โอเค แกบอกให้เครดิตพวกเรา สุดยอดเลย
น้องๆ เด็กๆ ก็มีอ่ะ
เฮ้ย นายกมึงเนี่ย
ไปแล้ว
ไล่ลงครับ ไล่ลง เอา ID 2
ชมพู่แล้วมัน
ครับ
ครับผม มาจับ GPS มาที่เทศบาลตำบลยางคำนะครับเด้อ
ที่บอกว่าอาจสิเป็นการหลงทางไปจั่งซี้บ่
แม่เว้ากับพ่อ
กันว่าฉันขึ้นได้จั่งใด เพราะว่าฉันก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปหั้น ว่าซั่นว่า แต่
มันก็ไกลจากบ้านเฮาเติบอยู่เนาะ
ฉันอยากไปขี่รถเล่นเขาทางนั้นไง กระเป๋าอันสายขาด ฉันอยากขี่ทางที่เฮาไปวัด คันบ่แม่นวัดนี้ บัดที่นี่ก็เลยว่าถ้าฉันไปผู้เดียว เอาก่อนที่สิหายโต
อยู่ดีๆ ก็พูดว่ากลัวหลงทาง
จ้า กลัวหลงทาง ถ้าไปคนเดียว แกก็บอกว่าแกไม่รู้ว่าแกขึ้นไปได้ยังไง แต่แกรู้หมดว่า จนไหว้พระเจ้าคนที่ไปเห็นครั้งแรกเพิ่นเอาข้าวให้กิน ก็ถือว่าลาวเก่ง ลาวเก่งที่พยุงโตได้ชีวิตโดยที่บ่มีข้าวลงท้องใน 3 คืนจ้ะ แผลตามขา มีตั้งแต่หนามข่วนจ้ะ มีตั้งแต่หนาม สอบถามป๋าดู มิสเตอร์แบรี่ แกบอกว่าแกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกขึ้นเขาไปได้ยังไง แต่แกรู้หมดว่าแกเดิน แกเดินแล้วแกบอกว่าแกอาจจะเดิน แค่เดินออกไปข้างนอก แล้วก็กะว่าจะกลับลงมาเอารถของตัวเอง แต่ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าหลงเข้าไปหาทางออกไม่ได้ ตามที่สอบถามแกดู แล้วถามแกว่า แล้วทำไมถึงตัดสินใจไปที่นั่น แกก็บอกว่าฉันไม่ได้ตัดสินใจที่จะไป แต่ว่าฉันขี่รถแล้วมันหลงไปเรื่อยๆ ว่างี้ ฉันก็ถามชาวบ้านอยู่ตอนที่ฉันจะไปติดเขา ว่าทางออกที่จะไปอุบลรัตน์ไปที่ไหน เขาก็บอกให้ฉันเลี้ยวตรงนี้ แต่ทีนี้ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ได้ยังไง เนี่ยตามที่ถามแกดูจ้ะแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยแกก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าอะไรโดนใจให้แกไปตรงนั้น
แล้วตลอดที่อยู่บนเขานี้คุณแบรี่อยู่ยังไงครับได้เล่า
ตลอดที่อยู่บนเขาแกบอกว่า แกเนี่ยพยายามหาเอาใบไม้มาทำเป็นที่นอนแล้วได้ขอนไม้เนี่ยมาทำเป็นหมอน แล้วน้ำเนี่ยแกก็ใช้ชนิดแบบว่าใช้หญ้าที่มันเป็นป้องสำหรับเป็นที่ดูดน้ำขึ้นมากิน เพราะแกจะใช้หญ้าที่มันเป็นป้องแบบชนิดยาวๆแล้วก็หย่อนลงไปหยอดน้ำจะเอาจากบ่อมากินค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุ คุณแมรี่หายไปนี่มีลางอะไรไหมครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุวันนั้นวันที่แกจะหาย ไฟตารถก็ขาด แล้วก็แกก็บอกว่าแกอยากจะขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเที่ยวตรงเขาแต่แกบอกว่าแกกลัวจะหลงคำที่แกพูด แต่ตอนที่แกบอกว่าแกอยากจะขับรถไปเที่ยวบนเขาแต่มันเขาคนละลูกมันเป็นอีกฝั่งหนึ่งคือทางคนละฝั่งแต่ฝั่งที่แกมาติดมันเป็นคนละโซนกัน จ้ะ
ก็พูดแปลก
แกก็พูดแปลกๆแล้วไฟตารถก็ขาดในวันเดียวกัน ค่ะ โอเคค่ะ